ทุกคนเคยได้ยินคำว่า สุขที่ไหนก็ไม่สุขใจเท่าบ้านเราไหมครับ เดี๋ยวผมพาไปดูครับว่ามันสุขยังไง ผมสุขใจเสมอครับเมื่อได้กลับมาบ้าน ได้ทำกับข้าวช่วยแม่ หากุ้ง หาปู หาปลามาทำกิน ถ้าได้เยอะก็เอาไปขายด้วยครับ ทำงานบ้านช่วยกัน ผมรดน้ำต้นไม้ แม่กวาดใบไม้ เก็บผักในสวนมาทำกิน เอามานึ่ง กินกับน้ำพริก ของโปรดผมเลยครับ แต่บางครั้ง วันไหนที่มีผักเยอะๆ ก็นำไปขายตามหมู่บ้านด้วยครับ กินข้าวพร้อมหน้ากัน คุยกัน ปรึกษากัน มันเป็นอะไรที่อบอุ่นมากๆครับ เมื่อเราได้มาอยู่กับครอบครัว เป็นการเพิ่มความสัมพันธ์กัน ให้รักกันมากขึ้น รักครอบครัวมากๆนะครับ